มานะเป็นสังโยชน์เบื้องสูง หนึ่งในสังโยชน์เบื้องสูงรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาความสำคัญตนต่ำกว่าเขาเสมอเขาดีกว่าเขา นะมานะสามนี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงทีนี้ จะเป็นมานะก็ตามอุทธัจจะก็ตามรูปราคะอรูปราคะ หรืออวิชชาก็ตามผู้ย่อสรุปมาแล้วให้เหลือสองได้ ก็คือ การสร้างภพกับสร้างชาติเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลย เออไม่ต้องไปคิดเยอะ ใช่ไหม จะทำลายมานะก็ละนันทิ ละชาติละภพ จะทำลายอุทธัจจะก็ละนันทิ ละชาติละภพ จะทำลายรูปราคะรูปราคะก็ละนันทิ ทำลายชาติทำลายภพทำแค่นี้ สังโยชน์ห้าเบื้องสูง ก็ดับ เพราะถูกย่อมาเป็นสอง นะ